สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเคแทรกเตอร์ทุกทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปแนะนำรถเข้าใหม่ของร้านนะคะ คันนี้ เป็นคลิปของวันที่ สิบแปด นะคะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ ตัวนี้จะเป็นรถเข้าใหม่นะคะ เป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะคะ ลูกค้าเห็นเป็นป้าย เอส พี ความจริงแล้วตัวนี้เป็นตัว ดี ที นะคะ พอดีลูกค้าเก่าอ่ะเอาฝากระโปรงมาใส่ใหม่เนาะ แต่ว่าคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสี่ นะคะ จดทะเบียนปี ห้าสี่ ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆรถกันดีกว่าเนาะ คันนี้เพิ่งรับเข้ามานะคะ น้องยังไม่ได้ยังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวให้นะคะ ดูสีเครื่องก่อนได้นะคะ สีเครื่องนี่คือสีเดิมนะคะ ลูกค้าสีเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบตัวนี้นะคะ แวะเข้ามาลองได้เนาะ ดูสีล้อได้ค่ะ ทั้งสีล้อสีกระทะล้อนะคะ นี่คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ นี่สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรั่วซึมเลย เดี๋ยวไปดูรอบๆรถก่อนเนาะแล้วก็ เราก็มาลองเครื่องให้ช่างนะคะ ลองเครื่องให้เราดูกันเนาะ ลูกค้าท่านไหนที่หารถ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด อยู่นะคะ ก็แวะเข้ามาดูมาชมได้นะคะ ร้าน เค Tractor เนาะตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดนะคะ มาไม่ถูกไม่เป็นไรค่ะ โทรมาสอบถามเส้นทางได้เนาะลูกค้าดูเครื่องนะคะ ตัวนี้คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ ยังไม่ได้มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นเนาะรถเพิ่งลงมาจากรถขนส่งเลยนะคะ ตัวนี้รถเพิ่งงานจากรถขนส่งเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างเลยด้วย คันนี้จดทะเบียนปี ห้าสี่ นะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ ชั่วโมงอยู่ที่ สามพัน ชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงอยู่ที่ สามพัน ชั่วโมงเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถดูข้างหลังเนาะอ่ะ อุปกรณ์ข้างหลังไฟครบนะคะ แล้วก็ยกหางอุปกรณ์ข้างหลังนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับเป็นผานใบยี่สิบสี่นะคะ ผานหกเนาะใบยี่สิบสี่ หกใบลูกค้าท่านไหนที่ชอบนะคะ แวะเข้ามาดูได้เนาะ อ่า อันนี้คือสีเดิมนะคะ ลูกค้าคือรถคันนี้สวยมากเนาะ สีเดิมจากโรงงานเลยค่ะ หางไม่กระตุกนะคะ แล้วก็ไม่ไหลลงด้วย ยกหางไว้นะคะ หางก็ค้างดี ตัวยางหลังนะคะ ตัวรางอย่างอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยางหลังอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าดูสีรถได้ สีกระทะล้อนะคะ สีเครื่องนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้รถตัวนี้นะคะจะแวะเข้ามาลองมาดูก่อนได้เนาะ ตัวนี้เป็นตัว สี่เจ็ด ดี ที นะคะ ไม่ใช่ สี่เจ็ด เอส พี เด้อ เดี๋ยวดูรอบๆรถเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูระบบการทำงานนะคะ คันนี้นะคะ ราคาขายตามสภาพอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ขายตามสภาพอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าลูกค้าท่านไหนที่อยากให้ร้านเก็บงานให้นะคะ เก็บรั่วซึมนะคะ เช็คอ่าเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ แล้วก็เก็บฝากระโปรงนะคะ เปลี่ยนฝากระโปรง เปลี่ยนฝาข้าง เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เก็บงานให้เก็บสีให้ใหม่นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปบำรุงรักษาเพิ่มเติมเลย รับออกไปจากร้านก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะคะ นี่ เอาละค่ะ ฟังเสียงน้องมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คระบบรถกันดีกว่านะคะ ว่าฟังเสียงเครื่องนะคะ ว่าคันนี้นะคะใช้งาน สามพัน ชั่วโมงรถปี ห้าสี่ นะคะ เสียงเครื่องจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูเสียงเครื่องเนาะ คันนี้ไม่มีรั่วซึมนะคะ คันนี้ไม่มีรั่วซึมนะคะ เอาละค่ะ ไปดูเครื่องแล้วนะคะ เราไปดูว่าเวลาเรายกหางนะคะ มันจะเป็นยังไงบ้างเนาะลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเข้ามาดูรถนะคะ สามารถแวะเข้ามาได้เนาะเคแทรกเตอร์เนาะตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดนะคะ มาไม่ถูกไม่เป็นไรค่ะ โทรมาสอบถามเส้นทางได้นะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ แล้วก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง นะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการเนาะลูกค้าท่านไหนผ่านไปผ่านมานะคะ ก็แวะเข้ามาทักทายกันได้ค่ะ คันนี้นะคะราคาขายตามสภาพนะคะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากให้ทางร้านเก็บงานให้เนาะเก็บงานเก็บรั่วซึมนะคะ ตรวจเช็คของเหลวนะคะ เปลี่ยนฝากระโปรงเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วก็เช็คระบบไฟให้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนเนาะลูกค้าโทรมานะคะ ภายในเดือนนี้เนาะน้องมีโปรโมชั่นบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศแล้วก็เป็นเอ่อ ของแถมนะคะ จะมีของแถมให้ลูกค้าด้วยเนาะลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้รถไปใช้งานก็แวะเข้ามาดูมาชมได้นะคะ นอกจากตัวนี้นะคะก็จะมีเอ่อ แอล สามสิบสี่ แอล สี่สิบห้า แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ แล้วก็เป็นรุ่นใหญ่นะคะ เอ็ม แปดสิบห้า เอ็ม เจ็ดสิบ เอ็ม เก้าสิบห้า ให้ลูกค้าไว้เลือกดูเลือกชมด้วยค่ะ นี่ เอาละค่ะ ลูกค้าคะลูกค้าขานอกจากนี้เนาะเนาะก็จะมีแบบว่า เอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าอยากให้เก็บงานให้นะคะ มันก็มีมีเก็บงานให้ด้วยหรือหรือว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากได้เป็นผานใหม่นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นผานใหม่ได้นะคะ เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทลูกค้าก็จะได้เป็นผานใหม่ไปเลย อ้าวค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ด้วยนะคะ Facebook K Tractor นะคะ K Tractor นะคะ แล้วก็ ข ขอแจ้งลูกค้านิดหนึ่งว่า K Tractor นะคะ เป็นสาขาน้องของร้านเพชรรุ่งเรืองแท็กเตอร์นะคะ เพชรรุ่งเรืองแท็กเตอร์อยู่ที่ตำบลท่าคันโทอำเภอเอ้ยอำเภอท่าคันโทนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะเป็นร้านสาขาน้องของร้านเพชรรุ่งเรืองนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่เคยซื้อกับร้านเพชรรุ่งเรืองแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยว่ามาตรฐานเดียวกันกับเพชรรุ่งเรืองแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับดูรับชมนะคะ แล้วก็ฝากคลิปใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยววันไหนนะคะ เราจะมีคลิปใหม่ ๆ มาอัปเดตให้เรื่อยๆเนาะลูกค้าท่านไหนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ